วันนี้
ที่ทำขนมเอง เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ มันจะมีเชฟอยู่ ไม่ใช่แบบนี้ครับ
แต่ตอนนี้
แล้วก็เปิดออกมาเลยครับ อันนี้จะ เป็นที่รองครับจะเป็นถาดแบบนี้ครับ ที่สองก็จะเป็น ไม้แบบนี้ครับ ก็จะ เป็นสติกเกอร์ นะครับเนี่ย จะมีกราฟ หนึ่งสองครับ จะเป็นที่ทำครับอ่ะ กล่อง ไม้สติกเกอร์นี่ครับ เดี๋ยวเอากล่องข้างล่าง เดี๋ยวเรามา ตัด กันครับ ทำเอง
ทำเอง
ตัดมาเองครับ โอเค นี่คือครับ บีบตรงมือก่อนก็ได้ตั้งก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ อ่ะมา นี่ เราจะ ไว้จะ เป็นแบบนี้
น่าจะ
นี่ครับ เดี๋ยว สวัสดีครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เอาขยะใส่ในกล่องกัน ครับ
อะไร อะไรคะ
ก็เป็นแบบนี้ครับไม้ และ เรา เริ่มทำกันเลยครับ ครับ เราจะใส่ทับกันเลยก็ได้ แล้ว ก็จะใส่ทับเลยครับ นี่โอเคแล้วก็ ไว้ข้างล่าง มันจะล้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาไป แช่ ช่องฟรีซ นะครับแล้วเราก็จะ โอเคครับ เดี๋ยวจะ นี่ได้แล้วครับมันจะหล่นครับ แล้วก็เลยต้องใส่แค่นี้นี่ครับจะได้ไม่หล่น เดี๋ยวต้องเอามานี่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว บีบสีชมพู เอาตรงนี้เลยอันนี้ก็ ทำเป็นคลิปนะ ทำเป็นหน้ายิ้มครับ แล้ววันนี้เราจะทำเป็น หน้ายิ้มครับโอเค มาทำมันต่อไป ถ้าไม่หมดก็กินเป็นนมเลยก็ได้ครับ
นี่ครับ เนี่ยครับ
เอาแค่นี้ครับมันจะได้ไม่ต้องล้น
ใช่ไหม
นี่มันจะได้นี่ครับ แล้วเราจะ ใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ ชมพู ใส่ทีละอันก่อน ครับก็ ชมพูก็เกือบหมดแล้ว ช็อกโกแลตนี่เกือบแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวต้อง ชมพูเรา ใช้ช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลตนี่ ต้อง ปิดตรงนี้หน่อย ครับโอ เคก็ เดี๋ยวถ้าใส่ช็อกโกแลตมันเยอะมาก แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมันล้นครับ โอเค แล้วก็อันนี้ ช็อกโกแลตหมดครับก็ อันนี้ก็ละลงไป โอเค ก็จะไล่ หน้ามาแล้ว แต่เราจะลองแบบว่าน้อยๆครับ มันจะล้นเหมือนอันนี้ครับ มันจะเหมือนเป็นเค้กครับ เราจะ เซตอันนี้มาตรงนี้ ก็เสร็จแล้วครับดูครับ ต่อมาครับ ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของสติกเกอร์ครับ ขอกินอันนี้ให้หมด ดูแล้วครับ มา วันนี้ สติกเกอร์ครับ นี่ครับเราก็แกะตัวขึ้นออกมาเลย นี่ครับก็
นะครับ
จะ
ก็ เสร็จแล้ว
มาแกะตรงนี้ครับ เดี๋ยว ติดกระเป๋ากันครับ นี่ครับมากระเป๋าได้แล้วก็ ตรงแขนครับ
ปอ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  ปอปอปอ